หลักฐานของคุณชูวิทย์เนี่ย จะแตกต่างจากหลักฐานของคนสันหลังวะ อะไรกันนะผมไม่ได้หมายถึงใครนะ แล้วรู้จักคนสันหลังหรือเปล่าครับอ๋อรู้จักครับ นะคนดังในสังคมที่ออกทีวีออกโซเชียลก็รู้จักกันหมด นะ นะส่วนจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแค่ไหนก็อีกเรื่องนะมีคนถามมานะครับรู้จักครับ เคยพูดเคยคุยเคยออกรายการด้วยกันเคยอะไรต่างๆนะ นะครับรู้จักกันฮะ นะครับก็รู้จักกันจีนสีเทาที่ชลบุรีอ่ะ พอมีคนก็จับผู้มันบอกเฮ้ยเคลียร์แล้ว นะผู้ว่าก็เคลียร์ ตำรวจก็เคลียร์ทุกหน่วยงานกูเคลียร์หมดดันมาจับกูได้อย่างไร เขาเรียกว่าอะไรจ่ายเงินแล้วปากโป้ง นะแบบชูวิทย์บอกมาจ่ายเงินแล้วปากโป้ง กูจ่ายแล้วมึงมาจับกูได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหน่วยไหนหรือนักการเมืองคนไหนนะถ้าไปรับเงินรับทองไอ้พวกนี้มันต้องพูดอยู่แล้ว เพราะวงการพวกนี้มันไม่มีสัจจะอะไร นะครับก็ฝากข้าราชการฝากนักการเมืองใครที่รับเงินสกปรก ขอให้วิบัติ นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบในการวิพากษ์วิจารณ์ สังคมของผมนะผมก็ตรงไปตรงมา คุณชูวิทย์เมื่อวานนี้เอาเอกสารไปยื่นต่อ รองรองต่อศักดิ์ ก็หวังว่าท่านคงจะจับกุมจริงจังนะและผมเชื่อหลักฐานของคุณชูวิทย์หลักฐานของคุณชูวิทย์เนี่ย จะแตกต่างจากหลักฐานของคนสันหลังหวะ นะผมไม่ได้หมายถึงใครนะคนที่มีพฤติกรรมสันคนที่มีพฤติกรรมสันหลังหวะ ก็หมายถึงว่า พอเขาเอาไปยื่นหลักฐานพอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับ นะคนใหญ่คนโตหรือคนดัง คนที่มีพฤติกรรมสันหลังหวะก็สะดุ้งเลย นะก็ไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขาละเพราะว่าคนพวกนี้ก็ บางคนก็ทำตัวเป็นมาเฟียทำหน้าตาขึงขังมีคนติดตามพูดจาอะไรให้มันดูดุดัน นะจะลองไหมล่ะอ่า นะมาติดตามผมได้นะแต่จะกลับไปได้ไหมโอ้โหพูดจาแบบคุกคามเหมือนข้านี่แหละ นะเป็นมาเฟียพฤติกรรมเนี่ยมาเฟียนี่มันก็ต้องแบบคุกคามครับ ทำหน้าตาขึงขังมีเอ่อคนติดตาม ทำตัวเหมือนเจ้าพ่อ พูดจามองหน้ามองตาอะไรต่างๆทำ พูดจาเสียงดังเพื่อให้คนกลัว ไม่มีใครกลัวแล้วเดี๋ยวนี้ปลดทุกข์นะ มีแต่ว่า นะเขาจะเร่งหาพยานหลักฐานและจับไอ้คนที่มีพฤติกรรมสันหลังหวะให้หมดนี่นะ กลาง นะ ก็ชูวิทย์บอกให้รอวันพุธ สำหรับคนสันหลังหวะไม่เกินนี้ ผมเชื่อนะครับว่าคุณชูวิทย์จะไปจองเวรจองกรรมกับคนสันหลังหวะอีกไม่นานครับ คนพวกนี้ก็จบไปแล้วอย่าไปกลัวมันทำหน้าตาขึงขัง นะวงการนี้ นะมาติดตามผมมาติดตามได้แต่จะกลับ กลับบ้านได้หรือเปล่าข่มขู่เหมือนก็จะโดนยิงโดนฆ่าโดนอุ้ม อาทิตย์นี้จะรอดไปไหมอ่าถ้าทะเลาะกับผม รู้หรือเปล่าว่าผมเป็นใครโอ้โห อาทิตย์นี้ถ้ามีเรื่องกับผมคุณอาจจะไม่รอดอาทิตย์นี้พูดทำนองว่าเดี๋ยวผมจะส่งคนไปฆ่าไปยิงอะไรต่างคนฟังแล้วเข้าใจแบบ ไม่มีใครกลัวแล้วครับยุคนี้นะไม่มีใครกลัวพวกมาเฟียเก๊ คนสันหลังหวะ หรือคนสันขวานซึ่งเป็นใครก็ไม่ทราบ ใครที่มีพฤติกรรมสันขวานใครที่มีพฤติกรรมสันหลังหวะเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีใครกลัวชูวิทย์ก็ไม่กลัว นะครับไม่กลัวครับผมสนับสนุนคุณชูวิทย์เต็มที่เลยในการที่ต่อสู้กับบุคคลคนที่มีบุคลิกบุคลิกสันหลังหวะ เต็มที่เลยครับ อย่าไปกลัวมันเอาหลักฐานมัดมันจองเวรจองกรรมไปคนที่มีพฤติกรรมสีเทา คนที่มีพฤติกรรมสันหลังหวะ มันต้องมีร่องรอยเหลืออยู่อะนะไม่ว่าร่องรอยการเกี่ยวข้องกับ การสนับสนุนบ่อนการพนันเก็บสวยฟอกเงิน นะ อะไรต่างๆเชื่อดิต้องมีร่องรอยเหลือ และยิ่งคุณชูวิทย์ได้รับข้อมูลจากตำรวจน้ำดี ตำรวจเป็นคนส่งข้อมูลตำรวจรู้ดีครับเรื่องบ่อนการพนัน เรื่องสีเทาตำรวจรู้ดีเพราะฉะนั้นข้อมูลคุณชูวิทย์ต้องแน่น ต้องแน่น นะครับตอนที่ผมทำคดีเปลี่ยนตัวคนขับไอ้ฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยรถลัมโบกินี่ที่เพชรบุรี ผมพามาแถลงข่าวปุ๊บเนี่ยมีตำรวจส่งข้อมูลมาเลยส่งหนังสือเดินทางมาเลย นะส่งหนังสือเดินทางของไอ้คนขับตัวจริงมาเลยว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนฝรั่งเศส พี่เดชาเอามาจัดการเลยแต่เขาปกปิดแหล่งข่าว ผมเอาไปให้พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนตกใจเลย นะ นะผมส่งให้นักข่าวไปส่งไปให้ผู้บัญชาการเลย นะครับตำรวจดีๆเยอะ และตำรวจ ชั้นผู้น้อยเนี่ยหรือตำรวจน้ำดีเนี่ยเขาไม่ได้เห็นด้วยกับผู้บังคับบัญชาที่ มีพฤติกรรม ที่ทำอะไรผิดกฎหมายเขาไม่เห็นด้วยนะ คนที่ได้เงินอะไรต่างๆเนี่ยจากเจ้าของบ่อนเนี่ย เท่าที่ผมทราบจากข่าวลือนะไม่ยืนยันข้อเท็จจริงเนี่ย มันคนระดับผู้บังคับบัญชา ลูกน้องไม่ได้หรอก นะตามโรงพักตามอะไรต่างๆเนี่ยคนที่มีข่าวลือว่ารับสวยมันมันจะเป็นคนระดับหัวหน้าสถานีนอกนั้นไม่ค่อยได้ ไม่ได้หรอกครับเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ได้สวยนี่นะเขาจะเป็นคอยไปถ่ายคลิปเก็บหลักฐานมาแล้วก็เอาประจานผ่านสื่อ คลิปต่างๆมาจากตำรวจเท่านั้นนะ ยกตัวอย่างเช่นคลิปที่ว่าอ่ารองผู้กำกับ กับสารวัตร นะไปเมาเหล้าอยู่ในผับ นะเปิดเกินเวลา ตำรวจสายตรวจไปบอกให้ปิดผับให้เลิกกินเหล้าไม่ยอมเลิกบอกว่าคำสั่งหน้ากูเป็นสวป คนที่ถ่ายมาก็คือตำรวจ นะ แล้วคนที่เอามาประจานก็คือใครก็ตำรวจ ตำรวจชั้นผู้น้อยที่เขาทนเห็นความระยำ ทนเห็นความอัปรีจันไรไม่ไหวของผู้บังคับบัญชา นะเขาก็เอามาประจาน นะอย่างผมเนี่ยผมก็มีข้อมูลจาก เอฟ ซี ที่เป็นตำรวจเขาก็บอกมาเรื่อยเขาบอกว่า อ่ะตำรวจทุกวันเนี่ยที่มันดูแล้วมันมีคนนอกลู่นอกทางอะไรต่างๆเนี่ยมีคนทำผิดกฎหมายไม่ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทมันมาจากผู้บังคับบัญชาบางคนบางหน่วย ที่หนึ่ง ปิดตาข้างหนึ่งปล่อยให้ลูกน้องทำผิดกฎหมายตัวเองจะได้สวยได้อะไร นะครับเนี่ยเขาว่าอย่างนั้น แต่มันก็ไม่มีหลักฐานอะไร นะนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่บังคับผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาไม่รับรับเงินผู้บังคับบัญชาไม่เปลี่ยนตัวผู้ต้องหา ผู้บังคับบัญชาไม่รับเงินรับทองวิ่งเต้นล้มคดี ลูกน้องมันก็ไม่มีอะไร แต่งตั้งโยกย้ายเป็นธรรม นะไม่ใช่ว่าแต่งตั้งโยกย้ายก็ต้องเรียกเงินเรียกทองอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นธรรม นะบางคนก็เป็นรองผู้บัญชาการ นะเห็นไหมภาคแปดก็ต้องไปฟ้องศาลปกครองอ่ะ นะเป็นรองผู้บัญชาการจะได้ขึ้นผู้บัญชาการดันไม่ได้ขึ้นนี่ นะเราก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเกี่ยวกับเงินกับทองเกี่ยวกับเส้นสายวิ่งเต้นหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบก็ต้องไปฟ้องศาล นะสังคมตำรวจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะเนี่ย เอฟ ซี ก็ส่งมาตำรวจคนไหนที่อึดอัดนะก็ส่งข้อมูลมานะครับไม่จำเป็นต้องไปเปิดเผยแหล่งข่าว นะครับไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องอ้างอิงอะไรต่างๆเนี่ยผมจะมาอ่านได้แล้วมาเล่าสู่กันฟังให้สังคมจะได้รู้อ๋อ วงการสีกากีเป็นนี้ ตะกี้ดูข่าวจากเพจหนึ่ง นะดาวแปดแฉกเขาบอกว่าอะไรเขาบอกตอนนี้ตำรวจกำลังจะรวบรวมหลักฐานจับ ม็อบที่ไปประท้วงเอเปกเมื่อวานเนี้ย น้องไม้บ้างใครแต่ใครไปอนุสาวรีย์เขาบอกเตรียมหลักฐานเตรียมจับม็อบที่ละเมิดกฎหมาย ผมเห็นข่าวปุ๊บผมเข้าไปแสดงความคิดเห็นผมบอกว่าอะไร เฮ้ยเจ้าของบ่อนการพนัน เยอะแยะมากมายเลยนะประชาชนเขาชี้เบาะแสเนี่ยตำรวจไปจับหรือยัง บ่อนการพนันเป็นบ่อเกิดของอาชญากรรม ทุกชนิด ลักทรัพย์ปล้นทรัพย์ลักของโจร เยอะแยะมากมาย อ่ะเนี่ยในขณะพูดเนี่ยมีคนมาอ่าแจ้งเรื่องบ่อนการพนันในตอนนี้เลยเนี่ยนะแต่ผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นใครเนี่ยเขาแจ้งบ่อนบ่อนการพนันที่ปากน้ำเขาแจ้งมานะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาช่วยแฉทุกวันทุกวันเนี่ย นะมันจะได้เปิดไม่ได้ตำรวจไม่จับไม่เป็นไรเราประชาชนก็ช่วยกันชี้เป้าชี้เป้าเสร็จแล้วก็เอามามาแฉทางโซเชียลทางทีวี นะ นะครับพอแฉเรื่อยๆปุ๊บมันก็ต้องปิด นะครับปิดไปเปิดเปิดปิดปิดไปมันก็ทำธุรกิจยากอ่ะเพราะเราเราจะไปหวังพึ่งตำรวจว่าจะไปจับบ่อนก็คงยาก เพราะขนาดบ่อนเปิดมาสามปีแล้วผู้กำกับที่ปากน้ำยังบอกว่า ไม่มีบ่อน ไม่มีบ่อนไม่มีการปล้นไม่มีการยิงทั้งๆที่มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ เราจะคาดหวังกับ ผู้กำกับ บางท้องที่บางหน่วยงานได้หรือเปล่า มันมันมันคาดหวังไม่ได้นี่คนยังแจ้งมาเลยเรื่องบ่อนที่ปากน้ำนะครับก็ก็ผมก็บอกให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปมานะเราก็มาเผยแพร่ทุกวันเพราะว่า ตำรวจประเทศไทยก็ตามหาบ่อนไม่เจอตามได้แต่พวกม็อบ ที่ไหนมาที่ไหนมีม็อบเนี่ยตำรวจมาเป็นร้อยเป็นพันเตรียมจับม็อบเพราะอะไรเพราะต้องเอาใจนายกนะเอาใจนายกเอาใจลุงป้อมสองคนนี่ก็มีหน้าที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะทั้งหมดนะครับคนดังๆทนายดังๆที่ออกทีวีก็รู้จักกันหมดครับนะไม่ว่าทนายตั้มทนาย ทนายแก้วทนายรณรงค์ ทนายเกิดผลทนายเจมส์ ทนายไพศาลรู้จักกันหมดนะทุกคนนะคน บุคคลที่มีชื่อเสียงก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันผมก็มีกลุ่มทนายดังอยู่เจ็ดคน ก็มีผมมีตั้มมีรณรงค์มีเกิดผลมีเจมส์มีรัชพล นะคนดังๆก็จะจะไปในทางเดียวกันนะครับก็นะก็เพราะว่าก็เกาะ นะครับมีคนถามเรื่องอะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ยถามว่าอะไรเนี่ยคิดเนี่ย